อ่ะเริ่ม
โอ้โหอ๋อแกะง่ายโอเค
หอม
แทนจะมาหอมอาหารเปียกไม่ได้นะลูก
ต้องบี้ป่ะไม่ต้องบี้หรอมันก็กินกันได้หรอวะ
ก็บี้บี้เดี๋ยวหาอะไรมาบี้บี้ก็ได้
อือหือ
หรือเอาอาหารเปียกผสมเอยอาหารเม็ดผสม
อาหารเม็ด
หวานจริง
<laughs> ผู้ช่วยผู้ช่วย
ปลากระป๋องแน่เลยกิน
<laughs>
แทนมันหกอ่ะ
เดี๋ยว เห็นแล้ว เอาพอเลย
ถ้าไม่เอาถุงที่ไอ้นี่ออกมาก่อนแล้ว ถุงที่ยังไม่แกะแล้วค่อย
หมดแล้วหมดแล้ว
ฮัต
ไหนอะแทนพี่ลงไปเลยเออ บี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  บุฟเฟ่อาหารเปียก แมวกินดีกว่าคนอีก
พอแล้วแทน
แทนพอแล้วพอแล้วแทนเดี๋ยวลุงจัดการ
อ๋ออ๋อ
ปลากระป๋องโรสอ่ะ
<laughs>
<laughs> กินมันไปกระป๋องใช่ไหม
มันมาแล้วมันมาแล้ว
อ๋อมันมาแล้ว
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เดี๋ยวกินตับให้เหม็นเลยลูกแมว
ไอ้เบิร์ด
แมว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 
ไปกิน เร็วนี่ มาหนูพี่เจนเอาอาหารให้
แทน
โอ๊ย เมียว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 
โอ้ เร็ว
มาเร็ว
ไอ้ปือไปไหน ไหนอะไปกินนะลูก อย่านี่
อุ้ยบุฟเฟ่
เอาจับมาทางนี้เร็ว
เมียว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 
โทรศัพท์ไม่
โตมาลูกนะ ดูไอ้โตเนี่ยตัวเนี้ยที่ว่าลูกอีตี
เธอยกอ่ะถือไว้เดี๋ยวยกแมว
โอ้ย
จังเลย
มาลูกมา
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้แล้วมันมาได้ยังไงวะ
เอ้ามาไงอ่ะ
มันโดดหน้าต่างแน่เลย
รอบไล่ดิ
โอ้กินกินลูกกินกินกิน
โอ้ยเข้าถาดไป โอ้ยตอนนั้นอยู่ข้างล่าง
ยังไม่หมดทีไม่ใช่พี่หนิงมันมีอีก
โอ้เยอะแยะมันกลัว
อ้าว
มาไปสุดรอมา
เร็วเร็วเร็ว
มาแล้ว
เดี๋ยวนี่เป็นมา
ต้องซื้อถาดยาว
เออต้องซื้อแบบยาวๆให้มัน
เออไอ้พวกนอนอยู่ใต้เตียงอะอดไปนะพี่หมอมา
แล้วหางเปอร์เซียนั่นไปไหนนะไม่เห็นเลย
เมื่อกี้มาแล้วนั่นไง นี่ไง
ไม่มันมีตัวเล็กไอ้ตัวดำอ่ะ
นี่ไง
อ๋ออยู่นี่ อร่อยไหมพ่อหนุ่ม
ไม่อร่อยเลย
อร่อยไหม
กินตับไปหมดเลย
ไปกินไปน้องไป
ไม่ห้ามกินนะ
หมดยังเนี่ยโหนี่กี่นาทีเอง
โอ้โหกินหมดเยี่ยม
พี่มาไปกินแล้ว
โอ้โห
เขาเรียกว่าแมวหอจุก
ต้องซื้อถาดยาว
อืม
จะได้เอ้ยน่ารัก
เฮ้ย เร็วโอ้โห หมดแล้วเนี่ย
อีตัวน้อยๆเนี่ยแหละขู่
ไปกินไปกินไปกินตัวเล็กๆแอบหลัง
อ๋อนี่ไงยังมีอยู่
นี่ตัวนี้อย่างสวยไง
เออ
ให้มันกินก่อนเลยลูกน้องแทน
น้องบอกปล่อยครู
ไม่มันเดินออกมาแล้ว
มันเดินออกมาแล้วเฮ้ยอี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 วีอ
มันน่าเยอะ
อีอิ๋ว
มาลูกมากิน เหนื่อย
ว้าอิดจ้าเออ
หนึ่งแพ็ค
หนึ่งแพ็ค
ไปอยู่ใต้นั้น ไม่ต้องกินนะออกนะ
180 บาทในพริบตา
ไม่ต้องออกแต่
180
โอ้
หมดแล้ว
กินกันหาจก
กลับเครื่องอ่ะเจ๊กันยัง
ครับ
กี่โมงอะ
เอา ให้น้องลงไปด้วย
5โมง 6โมง6โมง
ขึ้นที่ไหน
โอ้ยแทนไม่ต้องไป
สุราษฎร์สนามบินสุราษฎร์ สนามบินสุราษฎร์เลยอ่ะปิดเลยก็ได้เดี๋ยวน้อง
ปิดแล้วนะ เอ้ย
เดี๋ยวหาจกกันจังเลย
น่ารักจังเลย ครับ ครับ
ปากเหม็นได้
ครับ สวยกว่าเพื่อนเลย
เอ้ย
เนาะ
มึงนี่เดี๋ยวนะ
ถ่ายวิดีโอด้วยถ่ายภาพด้วย
อือ ครับ